สวัสดีปีใหม่สองห้าหกเจ็ด
สวัสดีปีใหม่สองห้าหกเจ็ดครับ
ครับ ขอให้การงานราบรื่นสุขกายสุขใจ
ตลอดทั้งปีและตลอดไปครับ
ปีที่ผ่านมาพวกเราพรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จ ชนะเลือกตั้งได้รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านเสียง เป็นพรรคที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งหมดนี้มาจากการร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับพรรคก้าวไกลเรามีพี่น้องอุดหนุนภาษีมากที่สุดมาเป็นอันดับที่ หนึ่งถึงสาม ปีซ้อนแล้วนะครับ แล้วเราก็ยังมีสมาชิกพุ่งทะยานถึงจะเกือบ หนึ่งแสน คนแล้ว และกำลังจะตั้งตัวแทนพรรคประจำอำเภอให้ครบทั้งประเทศให้ได้ภายในปีนี้ มาร่วมกันสร้างพรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคที่หนึ่งในดวงใจของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
และอย่าลืมครับ หากท่านกรอกภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดา อย่าลืมกรอก หนึ่ง หก สี่ อุดหนุนให้พรรคก้าวไกลจัดไปเต็มแม็กซ์ห้าร้อยบาท เพื่อจะสนับสนุนการทำงานของพวกเราทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
ต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน